กำหนดการ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อัมพรมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นประธาน ในการพระราชทานน้ำหลวงสรงศพ พระมหาคณานัมธรรมปัญญาธิวัตร ถนอม เถี่ยนถึกมหาเถระ อดีตเจ้าวาดวัดกุศลสมาคร อดีตเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกาย ณ อาคารโรงเรียน พระปริยัติธรรม วัดกุศลสมาคร เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร วันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 16 นาฬิกา เวลา 9 นาฬิกา เคลื่อนสรีระสังขาร อดีตเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกาย เข้าสู่วัดกุศลสมาคร เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที คณะสงฆ์อนัมนิกายและสาธุชน ประกอบพิธีสรงน้ำศพ เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสามเณร เวลา 13 นาฬิกา คณะศิษยานุศิษย์และแขกผู้มีเกียรติ สรงน้ำศพ ถึงเวลา 16 นาฬิกา เวลา 16 นาฬิกา 45 นาที เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช เสด็จออกจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เวลา 17 นาฬิกา เสด็จถึงวัดกุศลสมาคร เสด็จเข้าภายในอาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรม ทรงประทับเก้าอี้ พระมหาคณานัมธรรมเมธาจารย์ รองเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกาย ถวายสักการะ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ทรงสรงน้ำหลวงสรงศพ พระมหาคณานัมธรรมปัญญาธิวัตร ถนอม เถี่ยนถึกมหาเถระ เสด็จกลับเข้าประทับที่พระเก้าอี้ เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง ประกอบพิธีสุกรรมศพ บรรจุใส่หีบ ตั้งท้ายโกศและตั้งโกศ ประกอบฉัตรเบญจา
Nam mô A Di Đà Phật. Nam.
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ทรงจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ ทรงทอดผ้าบังสุกุลปากหีบ10 ไตร พระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูป พิจารณาผ้าบังสุกุล พระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องห้าหน้าตู้พระอภิธรรม พระพิธีธรรมหลวง4 รูป สวดพระอภิธรรม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เสด็จลงอุโบสถวัดกุศลสมาคร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระประธานในอุโบสถวัดกุศลสมาคร ทรงประทับพระเก้าอี้ เจ้าหน้าที่อ่านตราตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะใหญ่อนัมนิกาย และตราตั้งผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดกุศลสมาคร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ทรงประทานใบตราตั้ง ผู้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะใหญ่อนัมนิกาย ถวายสักการะ ผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดกุศลสมาคร ถวายสักการะ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ทรงคมพระประธานในอุโบสถ เสด็จออกจากอุโบสถ ทรงประทับรถพระประเทียบ เสด็จกลับวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
Mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam.